สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่หก พฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปากโดมนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ พาทีมงานวางงานครับ ก็ได้พาทีมงานมานมัสการ หลวงพ่อวัดปากโดมวันนี้มี หนังวัวฉายด้วยนะครับ นี่ครับ วัดป่าปากโดม ติดขางแม่น้ำโดมเลยครับ อำเภอพิบูลมังสาหารครับ โอ้วันนี้มีหนัง เฮียหมูมาฉายด้วยนะครับ วันนี้มากับทีมงานนะครับ อาจารย์จ่อย อาจารย์โทนและก็เจหมูนะครับ วันนี้เฮียหมูมาฉายหนัง นมัสการ นะครับ วัดป่า ปากโดมนะครับ ทีมงาน เฮียหมูครับ อาจารย์โทน โอ้เจนงก็มาครับ วันนี้
เฮ็ดจังซี่
เอ้าเจ
นี่ฝากไว้ก็ไอ้จ้อยไอ้
ชินจัง
ไปเนี่ย
นะครับนำทีมงานโดยอาจารย์อ้วนนะครับ วันนี้ หน่วยสามนะครับนะครับ นี่ครับ
ป๋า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  ไว้เด้อป๋าเด้อ โอเคโอเค เจ้าหน่อยคนที่ว่าว่าจองจางจางจางจองไงนะ
จอกลาง จอกลาง
เขาว่าจักบาท
เรื่อง ไหว้พระอะไรอยู่บ่
นี่นี่ มันจักบาทวะ
นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ
โทรศัพท์ข่อยใช่เหรอ โทรศัพท์ข่อยใช่วะ ลืมโทรศัพท์วะ
ทางเข้าก็มีอุ้ย นี่ครับ มันเป็น
ข่อยโทรศัพท์ข่อยใช่วะ
พญานาคครับ
ข่อยสิไปหูนำ
พระเวสสุวรรณของวัดปากน้ำ วัดปากโดมนะครับอำเภอเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับสวยงามเลยทั้ง หลายคนเคยมานมัสการครับ ไปยังคือว่าวัดปากโดมครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับติดน้ำโดมแม่น้ำโดมนะครับวันนี้ชินจังก็มาครับนี่ เจหมู มาขอพรวันเกิด อ่ะเจหมูปะ
แม่ก็แม่
วันนี้เรามาเข้าวัดเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับแม่น้ำ แม่น้ำอ่าแม่น้ำโดมครับ ก็ได้ มีชื่อเสียงคือ น้ำมันต์บ่นี่
น้ำมูกก็ปากโดม
โอ้ก็โดมโอ้โอ้ก็ได้เป็นชื่อว่าปัดปากโดม
ข้างสามแพง
โอ้ใครเป็นสงเจียมก็คือ
เออน้ำ
แม่น้ำสองสี
น้ำสองสีวัด น้ำสองสี
ปากโดม
สองสี
จอมูล
โอ้
นี่ปากแม่น้ำโยมนี่ปาก
นี่ครับคนมามานาสำคัญหลายครับวันนี้ วันนี้มีพิเศษมีหนังนะครับมาฉายด้วยครับ วัดประดมอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับนี่ครับ มานมัสการ ลมเย็นครับ หลายคนก็จักกันครับเนาะ ครับ เจ๊หมูไหว้พระ ตอนนี้เราจุดธูปนะครับ
มานี่มาเต้มาหาแม่มาไหว้พระมาลูกมา อุ้ยยาหนู
จุดธูปตรงนี้นะครับ นี่หมองจุดธูปเลย
โอ้ยหมดสุขหมดโศกหมดเดือดหมดไฟเป็นหนึ่งเป็นไรที่เราต้อง
โอ้ที่โรงพยาบาล เอาวันเกิดวันเกิดวันนี้เจ๊หมูกำลังเสี่ยงโชคเซียมซี ที่วัดปากโดม เออมาแล้ว หมายเลขที่ออก ใส่
ไม่มีเหตุ เยี่ยมสิว่ามีเหตุ
หลังจากที่ไหว้พระเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับโอ้ทาง วัดพญานาคนะครับ วัด วังนาคินนะครับ พระธน โม นาคราชนะครับ โอ้ทางนี้ทางลง เขาเอื่น ทางลงไปหา พญานาค นะครับของวัดปากโดมครับ โอ้ บรรยากาศ นะครับตอนนี้อาจารย์อ้วนกำลังจะพาไปที่วังนาคินนะครับ
รอดถ้ำ ข้างหน้ากิน
ครับ อ่ะ เดินทางครับ
เชื่อไม่เชื่อได้พาไปดูใต้น้ำเอาไปไหม
ครับไปดูดู
ใต้น้ำเอาไปอยู่ไปไปอยู่
ดู ครับพิสูจน์ครับต้องพิสูจน์ อ๋อพระยทวดไปก่อน ครับตอนนี้ก็จะมีทางทางเขาที่มียังก็อาจารย์อ้วน
พุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตาสังฆังเมตตา สมหอดลุ่มอยู่บ่
ไปฮอดลุ่มแล้วครับ
จะไปเอาเยี่ยบ่
ครับผม ป้าไปไปไป
หิมน้ำไปเลย มีทางออก
อู้ทำเป็นทำลงไป ลงใส่ครับ
เป็นที่ผม มันจะนี่นี่นี่คนนี้นี่
โอ้ ตอนนี้คือมาให้อาหารปลานะครับขวดละสิบบาท
โอเคพี่พี่ ร้านมาแล้วปูเด้อ ว่า น่ากินนะครับ เพื่อแม่แม่ตัง ร้านมาหาเด้อวันนี้เอาว่าสากับอะไรมาครับ เอาว่าสากับลูกหลานกับอะไรมา วน เป็นยังไง ไม่รับเพื่อ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ตัวนี้
ไอ้หลาน ไม่แห้งเด้อเขาพอดให้ปูอยู่ดีไม่แห้งเด้
โอ
อ้
สาธุสาธุ
ให้สายัณต์อยู่ดีไม่แห้งดำดำด้วยเด้อ
สาธุครับ ตัวนี้น้ำวนนะมันจะเป็นน้ำวนนะ
น้ำบ้วนน้ำบ้วนน้ำบ้วน
เพราะว่าระหว่างน้ำมูลนะครับน้ำมูลกับน้ำมูล
น้ำบ้วนน้ำบ้วนน้ำบ้วนอ้าว
มาจบกันตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้าม น้ำไปหาอำเภอตาลสุมเนาะ อำเภอตาลสุม ครับน่าจะวนเนาะใช่เนาะ
น้ำมันจะวนใช่ไหม น้ำจะวน
ครับ
อืม
โอ้
มาแล้ว
โอ้มาแล้วโอ
มันเรียบร้อยมาแล้ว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 พี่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 เจ้ากระมุนมาเจ้ากระมุนมา
้ปางปาง ปางปาง
เดี๋ยวปูเดี๋ยวปูปูกับหา
หุ่นปลาอู้ปลาตัวใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวก็มาแล้วก็มาล่มมาละ ปูปูก็มาหาแล้ว
บอกเขาตกเป็นเขาก็จะกล้ามาตกเป็นอะไร
ว้าก็บ่มาแล้วมามาก็บ่ได้
มาอะไรบ่
อืมมาบ่ได้มันปูกิน
โอ้
อะไรกัน ปูเวียนเวียนปูก็จะเวียนมาหา
นะครับ อืม
โอ้ย
ครับมาไผมาทำบุญครับคือ เอา
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่ดีมีแห้ง
เราสาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้งเอาซั่นน่ะบ่ได้ว่าหยังขอบ่ขอหยังดอกขออยู่ดีมีแห้งนี่คือ
อืม
ขอโชคขอลาภ มันดีมีแห้ง
เออน้ำปูก็เย็นเลยว่ะเย็นสบายดี
เรียน
ครับมาครับโอ
โอ้ย ดีมีแห้งเด้อ
้ ทำด้วยเด้อปูเด้อครับ
ลำรวยลำรวยเด้อปู่เด้อพูดต่อตามกันไปอีกวันนี้
มาทำอีกนี่ครับเป็นทำเลย
ดู อีก ตามปู่
อุ่น มันทางกันไปครับ อำเภอพิบูลมังสาหารครับ
ท่านสัมภาษณ์คุณลุงมันก็จะว่ามันอปฏิหารย์โพด
นุ่มมองในอาจารย์อ้วน
มีอยู่บ่ต้องลุมเพิ่นเพิ่นลงไปหั่นมีอยู่มีอยู่ผู้เห็นเห็นผู้เห็นก็ฮู้
แม่น
ผู้นี้อยู่ไปหันน้ำหันจะมีอยู่ผู้เห็นก็เห็น
แม่นบ่
ผู้ฮู้ก็บ่ฮู้
โอ้
แม่นผู้ฮู้ก็เห็นผู้บ่ฮู้ก็บ่เห็น ผู้เด้อ เจ้าเย็นอยู่บ่เย็นบ่
เย็นดี
เย็นบ่
แม่น นี่ก็สะพาน
น้ำบายหัวซื่อ
ครับ โอ้หลอดพญานาคเราแต่พญานาคไปไกล
ปูปากโดมนี่นะปูฟังอันบ้านมีของบ้านเฮา นี่ปูปากโดมนะ รอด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 
อ่ะ
ครับผมวันนี้
นี่ครับ
เรามาวัดปากโดมครับ
ตรงนี้ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน
ขออนุญาตบัดคำเด้อครูบาอาจารย์เด้อครู
นี่ครับคือเสาเฉลียง
ครับผม ลูกศิษย์ พญานาคธารามูล วัดนาคินคือสิฮู้จักกันดีเนาะครับบ่ต้องเว้าหลายก็บ่ดี เขามีศรัทธาในปู่ ปู่ก็ซอยเฮา ให้ดีมีแรง เสริมบารมีขึ้นไปให้ร่ำร่ำรวย นะปู่เด้อสาธุ บ่หลายก็บ่ดี <laughs> ไหว้ปู่ ซอยเด้อ พุ่นล่ะ อืม เห็นตัวพุ่น
โอ้ครับโอ้ได้องค์เลย
หลายองค์หลายองค์ปู่ ธนามูลก็มี โอ้ยบ่หลายก็บ่ดีมันมันอ่ามันบ่ดีผู้เข้าศรัทธาก็มีหลายเติบ
ครับ
ครับผม
ปกตินี่คนมาหลายได้มื้อนี้เฮาตอนมา
พูดละ โอ้ยปกติมาหลายคนมาหลายเดี๋ยวไปหาพวกอาจารย์อีก อันนี้มีแต่ญาติโยม คนมา อยู่นี่ พระอาจารย์ ผู้ รักษาอยู่นี่นะ
ครับ
ไป เดี๋ยวพาไป
ไปทีมงานเฮาเดินทาง
โอ้โหโอ้โหคนโป้นั่น
โอ้ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งตู้พงเอ้า คือตั้งหน่อยเถอะ คือมีขายสามสิบตู้พุ่น คือบ่ลงหลายเบิดหัวหน้า เฮียวะเฮียหมู
ข้างเดียวเป็น
ข้างเดียวบ่นี่ คือบ่ลงที่ขางสามสิบตู้โลดไอ้
โอ้ร้านเลยร้านเลยไม่ยังหรอกร้านเลย ร้านร้านเลยไปเอาเอา
โอ้ตู้เฉพาะตู้เบรกก็ กินขาดตัวนี่
แบบนี้ตาย พี่ไหม โอ้มันมันเป็นเอ็มตายหรอกมันมันมันไฟตกไฟตกไฟตก ไฟตกอะไรเงี้ย ไปไปเลยไปหมดเลยหมดเลยหมดเลย
วันนี้ชายหนังนะครับ มาที่วัด ปากน้ำนะครับ นี่หมูกำลังติดตั้งอยู่ ครับ